บทที่ 4776 อิโตะทาเคฮิโกะผู้ซึ่งไม่มีขามาเป็นเวลานานได้ปรับตัวเข้ากับการขาดขาของเขาทั้งทางร่างกายและจิตใจไปแล้ว ทันใดนั้นจู่ๆเขามีขาคู่หนึ่งจิตสำนึกและระบบประสาทของเขาไม่สามารถแม้แต่จะเทียบได้กับขาทั้งสองข้าง ดังนั้นเมื่ออิโตะยูฮิโกะยื่นมือลงไปในโคลนโดยที่มองไม่เห็นและสัมผัสสองขาในทันใดจิตใต้สำนึกของเขาก็สรุปทันทีว่าต้องเป็นขาเทียมของเขาเอง ด้วยเหตุนี้เขาจึงรู้สึกว่าอวัยวะเทียมนั้นถูกใส่ลงไปในอ่างอาบน้ำจริงๆและความคิดแวบแรกของเขานั้นโกรธจัดมาก ดังนั้นเขาจึงดุพ่อบ้านอย่างรุนแรง เขาไม่ชอบขาเทียมแต่ถูกโยนลงไปในโคลนแบบนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นการล้อเล่นและดูถูก แต่เวลานี้พ่อบ้านชี้นิ้วไปอย่างไร้เดียงสาไปที่เก้าอี้เปลี่ยนชุดในห้องน้ำแล้วพูดว่าท่านครับอวัยวะเทียมของท่านอยู่ที่นี่ อิโตะยูฮิโกะหันไปมองและประหลาดใจที่พบว่าขาเทียมของเขาวางอยู่บนเก้าอี้ เขาอดไม่ได้ที่จะสงสัยแล้วมองดูโคลนที่อยู่ข้างหน้าแล้วพูดว่าแล้วขาที่อยู่ในนี้คืออะไร หลังจากพูดจบเขาก็จับขอบอ่างด้วยมือทั้งสองข้างและพูดอย่างเย็นชาว่าให้ฉันดูซิว่านี่มันอะไรกัน ทันทีหลังจากนั้นอิโตะทาเคฮิโกะก็จับขอบอ่างด้วยมือทั้งสองข้างแล้วพลิกตัวขึ้นด้านบน และเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาถูกเหวี่ยงลงอย่างไม่สามารถควบคุมได้ เดิมทีด้านในของอ่างอาบน้ำเป็นรูปโค้งและค่อนข้างมั่นคงเมื่อนอนนิ่ง แต่เมื่อกลิ้งขาอยู่ในอ่างและพยุงทั้งตัวยืนขึ้นจะสูญเสียจุดศูนย์ถ่วงโดยตรง พ่อบ้านเองก็อยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรอยู่ในอ่างอาบน้ำของอิโตะทาเคฮิโกะ แต่วินาทีต่อมาอิโตะทาเคฮิโกะก็ล้มถอยหลังเพราะว่าลื่นร่างกายท่อนบนก็หมุนตัวกลับทันที หัวทั้งหัวก็ตกลงไปในโคลนพร้อมสาปแช่งโดยไม่รู้ตัวอีกครั้งแม่งเยส หลังจากที่เขาพูดจบหัวของเขาก็พุ่งลงไปในโคลนโดยตรง จากนั้นฟองอากาศ 2-3 ฟองก็ผุดออกมาจากพื้นผิวของโคลนหนืด และเมื่อศีรษะของเขาจมลงไปในโคลนที่ปลายอีกด้านของอ่างอาบน้ำจู่ๆก็มีเท้าครึ่งน่องออกมาจากน้ำ พ่อบ้านตะลึงเมื่อเห็นเท้าและน่องแวบหนึ่งแต่ก่อนที่เขาจะทันได้โต้ตอบ เขาก็ต้องตกใจกับอิโตะยูฮิโกะที่จมอยู่ในโคลนจึงรีบวิ่งไปข้างหน้าและจับอิโตะลุกขึ้นทันที หลังจากที่อิโตะยูฮิโกะลุกขึ้นพร้อมกับโคลนสีเขียวบนใบหน้า เขาก็พ่นโคลนสีเขียวขนาดใหญ่ออกมาทันทีแล้วไออย่างรุนแรงอย่างควบคุมไม่ได้ พ่อบ้านก็รีบหาผ้าเช็ดตัวมาเช็ดหน้าให้แล้วถามด้วยความเป็นห่วงว่าท่านครับเป็นยังไงบ้าง อิโตะยูฮิโกะส่ายหัวด้วยความกระอักกระอ่วนและถามเขาอย่างแผ่วเบาว่าเมื่อกี้นี้ฉันพลิกกลับได้ยังไง พ่อบ้านเพิ่งจำได้ว่าในภวังค์เมื่อครู่นี้เขาเห็นน่องและฝ่าเท้าแวบหนึ่ง ดังนั้นเขาจึงรีบกล่าวว่า นายท่านผมเห็นว่าท่านดูเหมือนจะยกขาขึ้นครึ่งขาแล้วนะเมื่อกี้ อิโตะยูฮิโกะนึกถึงกระบวนการแปลกๆได้ในตอนนี้และตอนนี้เขาก็เอาขาออกจากโคลนนี้จริงๆ แถมยังเป็นขามนุษย์จริงๆด้วยสิ อิโตะยูฮิโกะรู้สึกประหม่ามากเขารีบคว้าขอบอ่างอาบน้ำด้วยมือทั้งสองและรีบผลักร่างกายส่วนบนออกจากโคลนจากนั้นขาของเขาก็เตะขึ้นไปอย่างควบคุมไม่ได้ บทที่ 4777 แต่จนถึงตอนนี้อิโตะยูฮิโกะก็ยังไม่รู้ว่าขาของเขางอกออกมาแล้ว ในเวลานี้เขายังคงรู้สึกโดยจิตใต้สำนึกว่าตัวเองสูญเสียขาไปแล้ว และการเตะจากจิตใต้สำนึกเป็นการสะท้อนแบบมีเงื่อนไขโดยสมบูรณ์ซึ่งสร้างขึ้นโดยผู้คนเมื่อพวกเขาตื่นตระหนกแน่นอน และปฏิกิริยาตอบสนองแบบมีเงื่อนไขนี้โดยพื้นฐานแล้วไม่ได้ผ่านสมองของมนุษย์ เมื่อเห็นแรงสั่นสะเทือนในโคลนข้างหลังเขา ราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังจะเจาะออกมา อิโตะยูฮิโกะก็ตกใจจนขนลุกไปทั้งตัว และเขาก็ยื่นมือออกไปอย่างรวดเร็วและพูดกับพ่อบ้านว่าเร็วเข้า เอาฉันออกจากนรกนี้ดึงมันออกจากอ่างอาบน้ำ พ่อบ้านก็ตกใจเช่นกันและรีบกอดแขนของอิโตะทาเคฮิโกะด้วยมือทั้งสองและรีบดึงเขาออกจากอ่างอาบน้ำด้วยสุดแรง ทันทีหลังจากนั้นอิโตะทาเคฮิโกะรู้สึกว่าทั้งตัวสามารถกระโดดออกมาได้ ก่อนที่เขาจะตั้งสติได้เขาก็ล้มลงกับพื้นอย่างแรงอีกครั้งราวกับหมาตัวหนึ่งกลิ้งเกลือกอยู่ที่พื้น ทันทีที่เขาคร่ำครวญเขาก็ได้ยินพ่อบ้านกรีดร้องออกมาอย่างหวาดกลัว เสียงกรีดร้องนั้นทำให้เขาตกใจมากและเขาก็รีบถามทันทีว่านี่มันอะไรกัน คุณเห็นมันเหรอ พ่อบ้านจ้องไปที่ขาทั้งสองข้างของอิโตะทาเคฮิโกะและพูดอย่างสั่นเทาใหญ่มาก ท่าน ขาของท่าน ขาของท่านมันใหญ่มาก นี่มัน เชียเอ้ย ไร้สาระมาก นี่ เป็นไปได้อย่างไรเป็นไปได้ไหม ฉันต้องฝัน ต้องฝันแน่ๆ ขณะที่เขาพูดเขาใช้มือทั้งสองข้างขยี้ตาโดยไม่รู้ตัวและพูดอะไรบางอย่างที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ราวกับมนต์สะกด ในเวลาเดียวกันเมื่ออิโตะยูฮิโกะได้ยินคำพูดของเขาเขาก็หันศีรษะโดยไม่รู้ตัวและตกใจกับภาพตรงหน้าและตะโกนออกไปทันที เพราะจู่ๆเขาก็พบว่าขาทั้งสองของเขาที่ถูกตัดออกไปนั้นกลับโตขึ้นจริงๆ เพียงแต่ว่าอิโตะยูฮิโกะไม่สนใจที่จะมีความสุขในเวลานี้โลกทั้งใบของเขาถูกบิดเบือนไปอย่างสิ้นเชิงและเขาไม่รู้ว่ามันคือความจริงหรือความฝัน ทาเคฮิโกะมักจะตั้งตารอขาคู่นี้ที่เติบโตกลับมาเสมอแต่เมื่อเขาเห็นว่ามีขาสองข้างติดอยู่กับร่างของเขา เขาก็รู้สึกตกใจอย่างยิ่งกับสองขาที่เกิดขึ้นในทันใดราวกับว่าญาติสนิทได้ล่วงลับไปแล้ว และเขาปรารถนาให้อีกฝ่ายฟื้นคืนชีพขึ้นมาแต่ถ้าอีกฝ่ายลุกขึ้นจากโลงศพจริงๆญาติสนิทเหล่านี้จะต้องกลัวแตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทางในขณะนี้อิโตะนานาโกะนอกประตูได้ยินเสียงอุทานของพ่อจึงพูดอย่างประหม่ามีอะไรเกิดขึ้นกับโอโดซังหรือไม่ พูดเสร็จก็ลุกขึ้นดูโดยไม่รู้ตัว ในเวลานี้เย่เฉินหยุดเธอยิ้มและพูดว่าไม่ต้องกังวลผมจะไปดูเอง นานาโกะรีบพูดว่างั้นฉันจะไปด้วย เย่เฉินพูดเบาๆคุณอิโตะไม่ได้สวมเสื้อผ้าดังนั้นคุณไม่ควรเข้าไปข้างใน นานาโกะพยักหน้าอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่าเฉินคุงงั้นฝากคุณด้วย เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยลุกขึ้นไปห้องน้ำที่อิโตะทาเคฮิโกะอยู่ทันทีที่เขาเปิดประตูเขาเห็นอิโตะทาเคฮิโกะนั่งเปลือยเปล่าอยู่บนพื้นมองดูขาของเขาด้วยความสยดสยอง และเขาก็เป็นใบ้เหงาเหมือนไก่เป็นห่า เมื่อเห็นเย่เฉินเข้ามาอิโตะยูฮิโกะซึ่งจิตใจขยับไม่ได้ดูเหมือนจะคว้าฟางช่วยชีวิตแล้วพูดอย่างรวดเร็วว่าคุณเย่ ฉันโดนคุณสะกดจิตอยู่ใช่ไหม เย่เฉินยิ้มและพูดว่าผมไม่ได้สะกดจิตคุณ เป็นไปไม่ได้ อิโตะยูฮิโกะพูดด้วยใบหน้าจริงจังฉันเห็นว่าขาทั้งสองของฉันโตขึ้นแล้วมันดูสมจริงเกินไปและสิ่งที่ถูกปกคลุมด้วยโคลนสีเขียวมันดูเหมือนของจริงมาก คุณเย่นี่คงเป็นภาพหลอนภายใต้การสะกดจิตใช่ไหม ขณะที่เขาพูดเขานึกบางอย่างได้และพูดอย่างรวดเร็วว่าใช่แล้ว แม้แต่พ่อบ้านของฉันก็มีอาการประสาทหลอนเหมือนกัน เป็นไปได้ไหมว่าในโคลนมีสารหลอนประสาทที่ระเหยออกมาซึ่งทำให้เราทั้งคู่มีอาการประสาทหลอน เย่เฉินส่ายหัวและพูดอย่างใจเย็นว่าคุณอิโตะคุณไม่มีภาพหลอนเลยขาทั้งสองข้างที่คุณเห็นเป็นของจริง สิ่งที่ผมเพิ่งให้ไปคือยาที่สามารถสร้างขาที่ถูกตัดของคุณขึ้นใหม่ได้ นี่ก็เป็นเช่นนั้นเหตุใดผมจึงเรียกคุณมาจากญี่ปุ่นโดยตรง ผมขอบอกอย่างจริงจังว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณจะไม่ใช่ผู้พิการทุพพลภาพที่ไม่มีขาอีกต่อไปแล้ว